สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารบูรพาพระเครื่องครับ คลิปนี้ก็จะมาดูพระกันต่อครับคราวนี้ก็จะเป็นพระ ยังอยู่ที่วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะพิมพ์อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ดูเองนะว่าเป็นพิมพ์อะไรนะแต่ว่าบริเวณที่อยู่เหนือศีรษะท่านเนี่ยก็จะชัดเจนกว่า พิมพ์เมื่อกี้นะครับแล้วก็ องค์เนี้ยที่ผมอยากให้ดูว่า ท่านมีความแห้งมากเลยครับผมก็ยังไม่ได้ดูหรอกครับผมเอามาผมก็เนี่ย เอามารีวิวเสร็จผมก็ จัดกับเพื่อนๆไปเลยฮะ พลาดก็พลาดไปเลย นะ ส่องดูกันดูด้วยกันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมครับกดแชร์ไปเยอะครับเพื่อนๆครับกดแชร์ครับ เพื่อนๆก็แค่ ใช้นิ้วกด นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมกดแชร์กดแชร์กดแชร์นะครับ นะฮะโซเชียลก็ต้องแชร์ไปนะครับ พระองค์นี้ราคา1 ล้านบาทนะครับราคาไม่รับประกันก็คือ500,000 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้นะครับ ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วผมก็จะพูดอะไรกับเพื่อนๆสักอย่างเนี่ยแหละผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคิดได้ค่อย ไปบอกเนาะเพราะว่า น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วของคืนนี้ เริ่มง่วงนะครับผมจะรีบทำเนาะโอเคครับ เริ่มกันเลยครับเพื่อนๆครับไม่ให้เสียเวลานะมาดูกันนะครับโอ้โหผมว่าหลักแดงนะฮะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวหาเครื่องมือเสียบก่อนนะดู แดงไม่แดงก็ดูตรงนี้แล้วกันฮะเนี่ยเริ่มเห็นแล้วนะแต่เห็นอะไรแดงๆเนี่ยผม ตีเป็นลักแดงเลยครับเพราะว่า ผิวชั้นในครับคืออย่างนี้นะเพื่อนๆผม ขอทำความเข้าใจอย่างนี้เนาะว่าที่มีผิวชั้นในเป็นสีแดงเนี่ยแต่เขาเป็นลักที่ทาในรอบสุดท้ายคือเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ทาปุ๊บนะครับ ลักที่อยู่ที่สัมผัสอากาศก็จะเป็นสีดำลักชั้นเดียวกันเนี่ยครับเนื้อข้างในก็จะเป็นสีแดงคือเขาทาหลายชั้นอาจจะสมมติว่าทา6ชั้น พอมาถึงชั้นที่6ชั้นนอกสุดเนี่ยฮะ ทาปั๊บใช่ไหมฮะ ไอตัวที่โดนอากาศเนี่ยนะเขาก็จะเป็นสีดำแล้วก็คราวนี้เนี่ย ในชั้นเดียวกันเนี่ยแหละครับเนื้อข้างในฮะที่ไม่โดนอากาศก็จะเป็นสีแดงนะครับแต่คราวนี้ด้วยการที่ว่าพอเขาลงไอ้ลักเสร็จปุ๊บ เขาก็ลงปิดทองนะอันนี้เสียเวลานิดนึงปิดทองปั๊บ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 ลงไปนะฮะในระหว่างที่ลักยังไม่ได้แข็งตัวนะถ้าแข็งตัวก็ปิดไปก็ไม่ติดนะ ปั๊บติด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 ไปครับกดกดกดมีการกวดเขาเรียกว่ากวดกวดกวดทองกวดกวดไอ้ มีว่ามี ลักษณะใช้เครื่องมือในการดันดันดันให้เรียบเพื่อสวยนะครับคราวนี้นะ ทองก็เลยหลุด ลอดลงไปเพราะว่ารักยังอ่อนตัวอยู่ เปลือกที่เป็นสีดำเนี่ยเขาลอดลงไปหาข้างในซึ่งไปบัง ก็ไปติดอยู่กับชั้นข้างในซึ่ง อยู่ระหว่าง ชั้น รักที่เป็นสีดำข้างนอกเนี่ย เขาจะไปอยู่ใต้พื้นรักสีดำข้างนอกแล้วก็จะไปปิดสีแดงเอาไว้นะ ที่เป็นเนื้อแดงนะครับทำให้เราเห็นเป็นลักษณะของเนื้อเหลืองเนี่ย เวลาเขาหลุดออก จริงๆแล้วถ้า ส่วนที่เป็นสีเหลืองของทองคำเปลวเนี่ยนะถ้า มีการหลุดก็จะเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มาดู3เท่ากันนะ ผมขอพูดนิดนึงเนาะเสียเวลานิดนึงเพราะว่า อยากให้ไว มาดูนะเนี่ยเห็นไหม จะเริ่มเห็นแล้วนะเนี่ย ถ้าทองเขาหลุดออกเราจะเห็นเป็นสีแดงๆเนี่ยโอ้โหองค์นี้นะที่ผมอยากให้ดูว่าหนึ่งพิมพ์ทรงท่าน ก็เนี่ยอย่างฮะ ไม่ทราบว่าทำเนี่ยมีลักษณะ เพื่อสื่ออะไรผมไม่ทราบนะเนี่ยอย่างมาอย่างนี้นะ ไอ้พวกพ่อค้าพระเขาก็ว่าซาเบ้า ก็ว่าไปนะ ว่าเพื่อให้ตัวเองสำคัญขึ้น กำหนดไปนะครับ เนี่ยโอ้โห นี่ครับผิวอะไรเขาเรียกไอ้ หนึ่งกระหนังช้างเลยเนาะองค์นี้เนาะ สุดติ่งจริงๆนะโอ้โหดูสิ เนี่ยฮะคือการ แตกลานของรักนะฮะแล้วก็ รัดเข้าไปนะครับผมว่าโอ้โหสวยงามมากเลยผมชอบมากเลยนะเนื้อพระลักษณะนี้ถ้าอยู่ที่ตะกรุดนะโอ้โห ห้อย ห้อย ห้อยห้อยคาคอยันมันตายครับ นะเนี่ยโอ้โห นะ วันนี้ไปเจอตะกรุดดอกหนึ่ง ไม่ไหว ผมว่าหลายพันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมเอี่ยมนะแต่ว่า เป็นเหมือนกับพอกแบบ เต็มๆเลยนะไม่แทบไม่เห็นเชือกเลยโอ้โหพอกแบบ นะ แต่ผม ดูการม้วนการอะไรแล้วผมว่าหลวงปู่เอี่ยมแต่ผมไม่ไหว เอามาซื้ออย่างนี้ดูกับเพื่อนๆดีกว่า <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นะแต่ยังบอกผม 4,000 นะ 3,000 5,000 เลยผมถอยนะ เห็นนะครับเดี๋ยวไปเร่งสุดๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นะ ถ้าเพื่อนๆมาดูที่20เท่าของ ที่สุดของกล้อง มือถือแล้วครับ20เท่าที่สุดของกล้องของผมเนาะเนี่ย เห็นไหมเพื่อน เนี่ย เพื่อนว่าสีเหลืองคืออะไรฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยนะฮะ แล้วไอ้คำว่า ทำปลอมทำอะไรเนี่ยนะเลิกคิดนะฮะลักษณะนี้นะ ทำไม่ได้หรอกฮะ ทำได้เลิกผมไม่ใช่อะไรนะผมเลิกนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เมื่อสีทองเนี่ย เขาเริ่มหลุดรอดเราจะเห็นสีแดงๆเห็นไหมเผยตัวออกมาเนี่ยเห็นไหมเขาบังเอาไว้เนี่ยเห็นไหม นี่เริ่มมีแดงๆ ผมว่าแดงทั้งผืนแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย เริ่มเห็นแล้วนะเริ่มเผยตัวเดี๋ยวลงกล้องแล้วโอ้โหนะโอ้ตรงนี้นะ โอ้ยทั้งว่านทั้งอะไรนะ ครบสูตร ผมชอบมากเลยนะผิวลักษณะนี้ เพื่อน อาจจะลำบากนะผมพยายามที่จะซูมเห็นดูดิเห็นไหม พอทองนะ เขาหลุด อันนี้คือชั้นนอกเนี่ยเขาหลุดอยู่แล้ว ที่เป็นสีดำๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ เป็นไกลไปเป็นสีขาวๆไงแล้วเขาก็หลุดคราวนี้ก็จะเหลือทองที่ ลอดลงไปแล้วก็ไปบังรักแดงเอาไว้นะฮะบังชั้นไว้นะบังเนื้อไว้ปุ๊บพอ ก็เหมือนกับ ไปปกคลุมอีกรอบหนึ่งคราวนี้พอเขาหลุดออกปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นสีแดงเนี่ยแดง อ่ะนะช้าดู ดูเลยเนี่ยเห็นไหม จริงๆแล้วเขาแดงอยู่ข้างล่างเนี่ยผมว่าแดงทั้งผืนนะเนี่ย เพียงแต่ว่าเนี่ย มีสิ่งปกคลุมเขาไว้โอ้โหดูทองเนี่ยเพื่อน เมื่อเราดูอย่างนี้แล้วเพื่อนๆยังจะคิดว่าเป็นน้ำว่านไหมเนี่ย เห็นไหม นะฮะ คิดเองนะ ผมไม่ได้ไปโฆษณาชวนเชื่ออะไรคิดเองนะเนี่ยฮะเห็นไหม เขาอยู่ข้างบนครับเนี่ย น้ำว่านไม่ออกมาทะลุลักมาได้หรอกครับเนี่ยโอ้ยแดงเสียเวลาแล้วองค์นี้พอ ผมไปไม่ได้แล้วผมไปไม่ได้แล้วเพื่อนเพื่อนครับ ผมไม่สามารถที่จะไปไหนได้แล้วครับนะไม่สามารถที่ไปกล้องกำลังขยายสูงได้เพื่อนๆดูสิครับ โอ้โหนี่แหละครับ ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะก็มาว่าตรงราคามันเก๊อยู่แล้วนั่น ว่าไป เขาสอนให้คุณดูราคา เหรอว่าพระแท้เก๊ดูที่ราคา คนเนี่ย คำพูดบางคำนะครับดูเหมือนกับ เพื่อนบอกเอ้ยคำพูดเขาไร้สาระแต่ผมเก็บมาคิดนะ ผมชอบเป็นคนคิดไงเอ๊ะ สรุปแล้วเนี่ย มาตรฐาน3คนนี่คือเขาต้องดูราคาพระใช่ไหมถึงจะดูว่าเก๊แท้ได้ถ้าพระองค์ละ10 บาทเนี่ยเก๊เลยใช่ไหม เอาอย่างนั้นเหรอ มาตรฐาน3กลอ๋อสากลฮะ โอ้โหเหมือนเลย ลักษณะที่เป็นไปตามที่แนวทางที่ผมพูดไว้เนี่ยฮะที่ผมคิดเนี่ย ถ้าเก๊ทำได้เนี่ยตามลำดับขั้นอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะอย่างเงี้ยนะ ลักดำอยู่ข้างนอกไอ้ผิวสีดำเนี่ยเขาเปลี่ยนสภาพ กลายเป็นใย เสร็จแล้วเขาหลุดแล้วก็มีทองที่ลอดลงไป คุมไว้แล้วพอทองหลุด แล้วก็จะเห็น เนื้อรักสีแดงเนี่ยเห็นไหม เขาทำยังไงฮะผมถามเพื่อนๆเนี่ยฮะถามจากใจจริงผมเนี่ยฮะเขาทำยังไงฮะ นะแล้วก็อยู่กันสลับเลยนะสลับไปสลับมานะในเมื่อว่าเราเข้าใจผมเข้าใจ ด้วยแนวทางผมเนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้เนี่ยแล้วผมมองเห็นอย่างนี้ แล้วจะให้ผมบอกว่าเขาทำเก๊เหรอ ทำยังไงฮะเนี่ยดูว่าอุ้ยแต่ว่าผมไม่อยากหนีไปจากตรงนี้มันแดงมากเลย อุ้ยลงกล้องมันจะสวย ไม่อยากไปจากเธอเลยไม่อยากไปจากตรงจุดนี้เนี่ยโอ้โห เนี่ย เพราะว่าผมบอกว่า ผิวเนี่ยฮะคุณจะเห็นผิวดำๆนะผิวดำๆนี้นะครับเขาจะแปรสภาพกลายเป็น ใย ก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะกลายเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นชอกอย่างเงี้ยครับนะครับ แล้วเขาก็จะหลุดไปแต่ว่าเขาจะมีทองมาบังไว้อย่างนี้นะบังไว้อีกนะเนี่ย มีทองบังไว้อีกพอทองหลุด ก็จะเห็น เนื้อรักเป็นสีแดง เห็นไหมพอผมเห็นพระอย่างนี้ ผมก็ต้องว่าใช่เลยจะให้ผมทำยังไงครับเพื่อนๆไอ้ที่ไม่ใช่เหตุผมก็เก๊เก๊ไอ้ฮาบ้าอะไรก็ว่าผมไม่เป็นไรครับผมก็บ้าอยู่แล้วนะเดี๋ยวไปดูกล้องกำลังขยายกันครับโอ้โห ผมไม่อยากหยุดส่องเลยเพื่อนๆ โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหนเพื่อนๆนะองค์นี้นะ <laughs> ผมรีบผมไม่เคยได้ดูหรอกผมจับแล้วผมก็รู้ว่า ผมรู้สึกว่าใช่ผมก็เอาเลยผมใครจะไปนั่งส่องอยู่อย่างนี้อยู่ทั้งที่ตลาดพระนมไม่ได้เขาก็ไม่ทำหรอกครับมัน ทำได้ก็เสียเวลามากนั่นเนี่ยโอ้โห โอเคครับ ว้าว โอเคครับเพื่อนๆครับ มาดูกล้องกำลังขยายตัวเล็กนะครับกำลังขยายต่ำเนาะโอ้โหนี่ ทองคำเปลวนะลงมานะครับ ไวๆเลยนะลงมาข้างล่างเลยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้ยแตกยับยับกว่านี้ไม่มีแล้วครับแตกแบบ สวยมากเลยเป็นหนังช้างเลยเพื่อนๆนะโอ้โหถ้าเป็นบ้านผมบอกบัดคำสิเวาครับไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วครับเนี่ยแดงแล้วนะ เริ่มเห็นแดงแล้วนะลงมานะครับ ผมจะลงมาแบบตรงๆนะโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆขนาดลงมาตรงๆก็ยังโดนเลยนะเนี่ย เวลาทองหลุดปุ๊บ ใช่ไหมฮะทองที่ ลงมาคุมไว้ฮะ ผงทองปั๊บเห็นแดงเลยฮะลงมาครับลงมา เอาตรงๆนะฮะไม่ต้องไปสายหาแล้วเพราะเสียเวลาเพื่อนๆนะเนี่ยฮะนี่คือทอง ตัวสีดำเนี่ย ผิวข้างนอกเนี่ยเขาแปรสภาพหลุดออกแต่ทองอะรอดไปคุมไว้อีกรอบหนึ่งนะก็เลยยังไม่เห็น พื้นผิวจริงๆที่ของเนื้อรักนะฮะ อย่าหวังที่จะบอกว่าจะเป็นน้ำว่านได้หรอกครับเพราะว่า เนื้อรักข้างในก็ยังไม่เห็นเลยฮะ จะขึ้นมายังไงฮะน้ำว่านนะโอ้โหนะ ไม่เป็นแล้วก็สร้างความสับสน น่าสงสารคนที่ไปเชิดชูเขาเนาะเนี่ย หลงอยู่งั้นแหละเขาก็หลอกหน้าหลอกหลังสับขาหลอกโอ้โหอย่างกับ โรนัลดินโญ่เหรอครับเคยเห็นไหมครับยังกับเล่นกลนะฮะไอ้เตะบอลนะ สับขาหลอกอยู่งั้นนะตาลายเลยฮะ วันนี้พูดอย่างวันนี้พูดอีกอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างวันมะรืนก็พูดไปอีกอย่างนะ คนตามก็ตายดินะครับ ขอดูขอบๆหน่อย ขึ้นไปเลยนะครับ ตรงขอบนะเนี่ย องค์ท่านเล็กเนาะเนี่ยเห็นไหม นี่แหละครับ นี่ตรงนี้จะอธิบายได้ดีเลยก็คือเนี่ย ข้างนอกนะ ผิวลักชั้นเดียวกันนะแต่ข้างนอกเขาดำเขาลอกปุ๊บ มีทองบังไว้พอทองลอกปุ๊บก็จะเห็นแดงๆนี่เห็นไหม เป็นลักในชั้นเดียวกันนะชั้นสุดท้ายที่เขาทานะครับ เห็นไหมเนี่ย นั่นไง ลงมา นั่นโอ้โห เนี่ยพอทองหลุด ลอกปั๊บเห็นสีแดงเลยโอเคครับเดี๋ยวไปดูกล้องกำลังขยายสูงกันครับเห็นครับไปดูกล้องกำลังขยาย 1000x กันนะครับคือด้านนี้คือด้านบนสุดโอ้โห นี่ฮะเห็นไหมฮะ เป็นเม็ดอยู่เลยฮะเนี่ยมันแปลสภาพเนี่ยตั้งอยู่บนเม็ดเลยนะ ลงมานะครับ โอเค เห็นความแดงไหมเพื่อนนี่ไงนะ ยิ่งขยายยิ่งเห็นโอ้โหองค์นี้ไม่อยากไปไหนเลยฮะ ยืนยันได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเนี่ย พอเขาลอกออกก็จะเห็นสีแดงข้างล่างนะอันนี้เขาบังไว้นะเนี่ยทองยังบังไว้อยู่เลยเนี่ยดูตรงทอง เห็นไหมฮะ เนี่ยถ้าทองหลุดออกเมื่อไหร่ ทองที่อยู่ใต้สีดำเนี่ยครับหลุดปั๊บ จะเห็นสีแดงนะครับ ลงมานะครับ แดงเลย แดงแป๊บ อันนี้หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับไม่ใช่ ท่ากระดานนะ เนี่ยผมอย่างเงี้ยดูนะ ดูนะดูนะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ คุณคิดว่าเป็นพระอะไรเนี่ยเอาจุดนี้แล้วกันเนี่ยคุณคิดว่าเป็นพระอะไรเนี่ยเนี่ย จุดนี้ โอ้บางคนก็ท่ากระดานสนิมแดงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม พออยู่ ที่ท่ากระดานก็ว่าสนิมแดงนะเอาเข้าไปนะครับ นี่โอ้ยเห็นไหมลักษณะเดียวกันเลยฮะ ชิ้นวาดนะก็จะมีสีมีทองติดอยู่เห็นไหม อ่ะรีบหน่อยนะ นี่ครับ การเปลี่ยนแปลงนะ สภาพองค์นี้นะ องค์นี้เอาไว้เป็นแบบ โทษนะผมไม่ได้บอกว่าโอ้ดีเลิศประเสริฐศรีเกินกว่าคนใดในโลกนี้นะครับแต่ว่าองค์นี้เอาไว้เป็นองค์กูได้เพราะลักษณะกายภาพเนี่ย จะบอกได้หมดทุกอย่างเลยครับเห็นไหม ทอง อันนี้เปลือกรักชั้นนอกที่เป็นสีดำนะทองเขาหลุดมาบังไว้เสร็จถ้าหลุดออกหมดก็เห็นอย่างนี้เลยปั๊บ นั่นไง เนี่ยชัดเจนเลยนะครับแนวทาง ไม่มีอะไรครับเป็นชั้นชั้นชั้นอย่างเงี้ยครับพอเราลำดับชั้นได้ก็จบครับเพื่อนๆเพียงแต่ว่าก็เดินทางไปกับผมนะดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะ เราจะได้ศึกษาไปด้วยกันนะ ศึกษานะผมศึกษาด้วยกับเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าผมโอ้ยผมสอนผมเป็นอาจารย์ผมไม่อยากเป็นอาจารย์หรอกนะเนี่ยดูครับแดงๆนะ อยากเป็นอาจารย์หรอกบอกเพื่อนไปบอก ผมไม่ได้เป็นอาจารย์ได้ผมไม่เรียก ว่าอาจารย์ก็ได้ขอบคุณครับอาจารย์นั่นเห็นไหมอีกแล้ว เนี่ยเห็นไหม โอ้โห ตรงนี้นะ น่าจะเป็นบริเวณนะจนจะถึงสะดือท่านนั้นนะเนี่ย ผมบอกแล้วว่าตรงจุดที่ต่ำๆที่แบบ เป็นที่สะสมนี่จะสวยมากเห็นไหมเนี่ยโอ้แดงด้วย เอาลงมาลงมาลงมาเสียเวลาเสียเวลาโอ้ยดูดิดูดิตรงนี้ดิน่าจะเป็นตรงจุดสะดือท่านนั้นโอ้ยดูดิ โอ้ยตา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 ยดูมันดูนั่น เห็นไหมรัก เขาก็ส่องกันปุ๊บก็บอก เขาไม่สนใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาสนใจอย่างเดียวแคลไซต์ อันนี้แคลไซต์มาเป็นเม็ด เอาอย่างนั้นเลยแหละตัวเองอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังเนาะนิดหนึ่งจะได้จบแล้ว นะ โอ้โห จะว่าอย่างเบิดคำสิว่านี่ครับแดงไหม นี่ไง โอ้โหนะ เพื่อนๆเห็นผิวลักษณะนี้นะครับส่องดูดีๆแล้วก็เก็บเลยนะ เก็บไปให้ลูกให้หลานก็ได้นะเนี่ยดูไว้นี่โอ้โห นี่แดงไหมเห็นไหม ลักษณะนี้แหละครับ ผมขอพูดยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะองค์นี้ สามารถที่จะอธิบายได้หมดทุกอย่างเลยครับเนี่ย เวลาทารักชั้นแรก ไอ้ชั้นสุดท้ายปุ๊บนะครับที่เป็นรักแดงที่เขาผสมไอ้สีแดงอันนี้คือชั้นเดียวกันนะครับตรงนี้กับตรงนี้คือชั้นเดียวกันนะครับแต่ตรงนี้คือผิวที่แบบเหมือนผิวคนเราแบบหนังกำพร้าครับเขาโดน แสงโดนอะไรเขาจะเป็นสีดำเขาลอก เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาแปรสภาพ เหมือนกับผมคนเริ่มงอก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 แล้วก็หลุดแต่การหลุดของเขาเขาก็ยังมีทองที่ว่าตอนที่กดเนี่ย ไปแปะติด บังอันนี้ไว้ครับบังผิวสีแดงๆนี้ไว้ครับบังไว้ แต่พอทองหลุดปุ๊บเห็นสีแดงเลยเพื่อนๆนี่แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้ ผมยิ้มเลยครับเก๊ไม่ได้หรอกครับเพราะเขาก็ไม่รู้ว่าลำดับขั้นเป็นยังไงจะไปเก๊ได้ยังไงล่ะเพื่อนๆใช่ไหมฮะ คนทำพระเก๊ยังดูไม่เป็นเลยฮะแล้วเขาจะไปทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะเนี่ย แต่ตอนนี้คงทำได้แล้วแหละแต่ทำยังไงล่ะทำให้ดูหน่อยอะทำหน่อยอะสมมติว่าฟังผมพูดอะ ทำเลยทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย ทำสลับอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย มีความรักดำ ผิวข้างนอกนะครับ แต่สภาพเสร็จปุ๊บมีทองแปะอยู่พอทองหลุดปุ๊บ ก็จะกลายเป็นสีแดงโอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆครับ ถ้าองค์นี้ตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายสอนมาว่านี่คือ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับจังหวัดชลบุรีและด้วยสภาพของรักที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการที่ผ่านกาลเวลาที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ด้วย แนวความคิดของมารบูรพาพระองค์นี้นะครับ โอ้โหแดง โอ้โห คำสิบอกเป็นพระแท้ครับขอบพระคุณครับโอ้ยเพื่อนๆไม่อยากไปอยู่กับผมก่อนเพื่อนๆอยู่กับผมก่อนดู อยู่กับผมก่อนเพื่อนๆเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็จะได้อธิบายกัน ตามความคิดผมนะโอ้โหอยู่กับผมก่อนอย่าเพิ่งไปเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปดู อยู่กันถึงเที่ยงคืนเลยเพื่อนเนี่ยโอ้โห โอ้โห ชัดเจนที่สุด เนี่ยต่อไปเพื่อนๆก็จะ เห็นปุ๊บก็จะรู้ว่าอะไรหลุดก่อนอะไรหลุดหลังนะครับเนี่ยโอ้โห อยู่กับผมก่อนเพื่อนผมสรุปไปแล้วเนาะแต่ว่าอยู่กับผมก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปเพื่อนๆขอร้องนะโอ้โห เพื่อนๆดูดิ เฮ้ย ใจจะขาด ผมเห็นอย่างนี้แล้วผมไม่ไหวโอ้โห เพื่อนนะ เนี่ยฮะ พอ สีดำเปลี่ยนสภาพปั๊บ หลุดล่อนออกนะครับ ทองที่ลอดลงไป ตอนที่เขากด ไปบังรักแดงก็หลุด ไอ้ชั้นสีแดงเนี่ย ไอ้ทองเขาก็หลุดพอหลุดออกปุ๊บเผยสีแดงออกมา อย่างกับสนิมแดงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับโอ้โห สวย